สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุคนกลับมาพบกับแพรวาคือเก่าค่ะ แพรวาเขาผ้ามือเดียว เป็นคนเดียวคือเก่านะคะ เพราะว่าแม่กินไปแล้วค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้ ก็สิมีพวกอันโอ้ยเมนูคิดถึง ก็คืออัน ระแวกะปูใส่บวบค่ะ ตัวนี้ก็คือเก่า <laughs> ขาดบ่ได้ กินดูแห้งแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงค่ะ แล้วก็มีผักกับก็คืออัน ผักอันกระถินค่ะกระถินมีแบบอ่อนแล้วก็มีแบบแกะกินเม็ดด้วยค่ะนี่ มาค่ะมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะแพรว่ากินกับข้าวเจ้านะคะมื้อนี้ โอ๊ย จะกินกระถินด้วยไว้เด้ <laughs> มาเด้อค่ะมากินแซ่บๆนำกันนะคะ อืม ข้าวแพรว่าฮ้อนนุ่ม ปลูกเองกับมือค่ะ ระแวกะปูตัวใหญ่ๆค่ะบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งตอนอัน เฮ็ดกับข้าวนะแหมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง อืม กะปูสิมันหอม ส่วนบวบก็สิหวานหวานค่ะ หวานขนาดเลย เข้ากันเฉยเนาะกินกับข้าวเจ้า เม็ดกระถินกินก่อน แซ่บขนาดพี่น้อง อืมมัน มื้อนี้แพรว่าพักผ่อนอยู่เรือนค่ะ เฮ็ดเวียกขึ้นมัน เป็นอาทิตย์แล้ว มันก็เน่าหลายหลาย นำทุน ทุนก็สิบ่ได้ <laughs> พากันเจ็บเจ็บแขนหมดเรือนไหม เอ้ยอืมพักสองมื้อนี้เป็นมื้อที่สองพักผ่อน พักกินยา อืม แซ่บ แซ่บ อ่อนอ่อนหน่อไม้สำไพ อืม โอ้โห ตอนใหญ่ๆเลยเต็มคำ อืม กินไปเดียวจะกินหมดวะ อืมหลายค่ะ อืม อืม แซ่บเลยนะ มาเด้อกินข้าวอีก
แล้ว
อืม อืม เผ็ดมือ หน่อไม้อ่อน หนังมันมัน ส่ำนี้นะคะเนาะ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรวาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ มื้อนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ